นึกภาพดูสิครับ ทีมนักตบลูกขนไก่เยาวชนไทยกลับบ้านพร้อมคว้าชัยชนะที่สะเทือนโลกหลังจากพิสูจน์ตัวเองในศึกบาสเกตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกที่ยิ่งใหญ่แต่คราวนี้ไม่ใช่บาสเกตบอลหรอกครับมันคือแบดมินตันและนี่คือเรื่องราวสุดตื่นเต้นที่หลายคนอาจพลาดไป ทีมไทยของเราได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในกีฬาปักกิ่งแห่งนี้มาคือเรื่องของความภาคภูมิใจที่พวกเขาหอบเหรียญกลับมาจากการแข่งขัน BWF World Junior Championship 2025 ที่เมืองกูวาฮาติประเทศอินเดียโดยทีมชาติไทยเยาวชนกวาดไปได้ถึง 1 เหรียญทองและ 2 เหรียญทองแดงเลยคอ รับแต่ที่น่าสนใจคือจุดที่หลายคนมองข้ามไปนี้ไม่ใช่แค่เหรียญแต่เป็นการจุดประกายอนาคตของกีฬาแบดมินตันไทยที่อาจเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลและนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจมากขึ้นครับ อัปเดตเมื่อไม่นานนี้เอง เมื่อช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 นักกีฬาแบดมินตันเยาวชนทีมชาติไทยพร้อมกับทีมงานโค้ชและสตาฟทุกคนได้เดินทางกลับถึงสนามบินดอนเมืองอย่างปลอดภัยพลอากาศเอกมณฑล สัชฌุกรผู้เป็นประธานสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เดินทางไปต้อนรับด้วยตัวเองพร้อมกับแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นใจกับผลงานที่ยอดเยี่ยมนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจนะครับเพราะนี่แสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนที่ทำให้เยาวชนไทยได้โชว์ฝีมือในระดับโลก สำหรับการแข่งขัน BWF World Junior Championships นี้ซึ่งเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกเยาวชนแบดมินตันที่จัดขึ้นทุกปีโดยองค์กรแบดมินตันโลก BWF เพื่อให้เยาวชนทั่วโลกได้แสดงความสามารถและพัฒนาทักษะทีมนักตบลูกขนไก่เยาวชนไทยได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งอย่างน่าทึ่งโดยคว้ามาได้ทั้งหมด 1 เหรียญทองและ 2 เหรียญทองแดงเหรียญทองอันทรงคุณค่าได้มาจากหนูแหวน อัญพัชร์ พิชิตปรีชาศักดิ์ในรายการหญิงเดี่ยวซึ่งนับเป็นเหตุการณ์สำคัญมากเพราะเธอเป็นนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวไทยคนที่ 3 ที่สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์เยาวชนโลกได้สำเร็จต่อจากเม รัชนก อินทนนท์ที่เคยทำได้ถึง 3 สมัยและพิงค์ พิชามนโอภาสนิพัฒน์ที่ได้แชมป์ในปี 2023 นี่แสดงให้เห็นถึงการสืบทอดความสำเร็จในกีฬาที่ไทยเราชื่นชอบนี้เช่นเดียวกับที่นักกีฬาไทยในอดีตเคยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังสมมติว่าคุณเป็นแฟนแบดมินตันคุณคงรู้สึกตื่นเต้นกับการที่เด็กสาวไทยคนนี้ได้พิสูจน์ตัวเองในสนามที่เต็มไปด้วยคู่แข่งระดับโลก ส่วนเหรียญทองแดงทั้งสองอันก็มาจากนักกีฬาไทยที่ยอดเยี่ยมเช่นกันรวงข้าว ยาตาวีมินเกตเกลี้ยงในประเภทหญิงเดี่ยวซึ่งเธอแสดงให้เห็นถึงความภาคเพียรและทักษะที่โดดเด่นในทุกการเคลื่อนไหวและอีกคู่หนึ่งคือโชยุ กชพรชัยชนะกับเอีย ปัณวีพลเยี่ยมในประเภทหญิงคู่ที่ทำงานร่วมกันอย่างกลมเกลียวจนกวาดเหรียญมาได้นี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานเป็นทีมในกีฬาซึ่งสอนให้เราเห็นว่าการสนับสนุนกันและกันเป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุเป้าหมาย แต่เอาเถอะครับนี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจมีข้อถกเถียงกันอยู่บ้างในขณะที่หลายคนยินดีกับความสำเร็จนี้แต่บางคนอาจสงสัยว่าถูกต้องหรือไม่ที่จะให้เยาวชนอายุน้อยเช่นนี้เผชิญกับแรงกดดันในการแข่งขันระดับโลก มันอาจส่งผลต่อการศึกษาและชีวิตส่วนตัวของพวกเขาในอนาคต หรือแม้แต่การพัฒนากีฬาไทยที่อาจถูกมองว่าเน้นเฉพาะบุคคลมากกว่าทีมชาติโดยรวม และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามอนาคตกีฬาไทยจะยังคงแข็งแกร่งต่อไปหรือไม่ถ้าปราศจากการลงทุนที่เหมาะสมในเยาวชนรุ่นใหม่ เราควรสนับสนุนให้เด็กๆเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพมากกว่า หารักแข่งขันเพื่อชื่อเสียงหรือเปล่า ลองคิดดูสิครับคุณเห็นด้วยกับความสำเร็จนี้มากแค่ไหนและคุณคิดว่ากีฬาแบดมินตันไทยมีอนาคตสดใสไหม แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นต่างกันยังไง อ่านข่าวต้นฉบับเพิ่มเติมได้ที่นี่ ทัพนักตบลูกขนไก่เยาวชนไทยหอบเหรียญกลับบ้านหลังจบศึกแบดเยาวชนชิงแชมป์โลก https://www.kz.co.th/sport/new9984887?source=landtoday and medium = footer click ติดตามข่าวสารล่าสุดทุกวันได้ที่นี่ครับ เว็บไซต์ https://www.kz.co.th https://www.kz.co.th/?source=landtoday and medium = footer_click.